สาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายบรรณวินรัชพลพงศ์ครับ
ผมนายธนพงษ์ปานเลขที่21ครับ
ผมนายสันติอเลขที่16ครับ
ผมนายวันชัยนาคลาเลขที่13ครับ
ผมนายภูริของสุดเลขที่38ครับ
ครับ วันนี้พวกเรานะครับจันทรายรวมตัวนะครับ จะมาขายแว่นขยายนะครับ ที่ใช้สำหรับส่องภาพหรือวัสดุต่างๆนะครับ
นี่นะครับโครงสร้างจะมีเลนส์นูนและพลาสติกหล่อขึ้นมานะครับ มันจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรก็ครับ
ใช้สองวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งนะฮะแล้วก็เป็นเลนส์นูนด้วยครับ
ก็นี่นะครับสามารถสะดวกพกพาได้ง่ายแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยครับ
แล้วก็ประโยชน์ของมันนะครับ คือสามารถใช้ส่องพระขยายตัวอักษรที่ตัวเล็กให้ใหญ่ขึ้นครับ ครับ แล้วก็สามารถเป็นฉายจุดไฟได้ครับ จากดวงอาทิตย์ครับ
ครับ จากที่เรานำเสนอมานะครับ ราคาอยู่ที่ 340,000นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ